ก่อนที่จะมี เฟซบุ๊ก จากนายกรัฐมนตรี เขียนชี้แจงกับชาวนาโดยระบุว่าข้าวมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมไทยมาช้านาน เป็นพืชเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ชาวนากลับเป็นกลุ่มคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับผลตอบแทนที่เป็นธรรมและเหมาะสมมาโดยตลอด รัฐบาลชุดนี้จึงเห็นว่าถึงเวลาที่ชาวนาต้องได้รับความเป็นธรรม ผลผลิตต้องได้ราคาผลกำไรต้องตกอยู่ในมืออย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ใช่ตกอยู่ในมือพ่อค้าคนกลาง โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลจึงเป็นนโยบายเพื่อยกระดับรายได้และสร้างความมั่นคงมั่งคั่งที่ยั่งยืนให้ชาวนามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับยากย่านำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำในสังคม คุณยิ่งลักษณ์เขียนชี้แจงว่านโยบายนี้ไม่ได้ผิดกับนโยบายสนับสนุนและอุดหนุนสินค้าเกษตรในต่างประเทศซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบปรับใช้ตามสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ด้วยทุกคนตระหนักว่าประเทศจะต้องดูแลผู้ผลิตผลผลิตทางการเกษตรหลักของชาติให้มีชีวิตที่ดีมีรายได้มีความสุข ปรัชญาแนวคิดที่มาเป็นนโยบายรัฐบาลจึงเป็นที่ยอมรับของชาวนามาโดยตลอด และประสบความสำเร็จในการยกระดับรายได้ขยายโอกาสให้ประชาชนสองปีที่ผ่านมา และก็ย้ำว่าตนกับคณะรัฐมนตรีได้ทุ่มเทที่จะทำโครงการจำนำข้าวให้สำเร็จ แต่สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นสถานการณ์พิเศษ
ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานำไปสู่การยุบสภาผู้แทนราษฎรและการเลือกตั้งทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลมีข้อจำกัดในการบริหารงานตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้มาตรา หนึ่งแปดหนึ่ง นายกบอกว่าขณะเดียวกันก็มีเกมการเมืองนอกระบบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยและมีเป้าหมายเดียวคือล้มล้างรัฐบาลช่วงชิงอำนาจทางการเมืองดำเนินการขัดขวางการทำงานของรัฐบาลที่พยายามจะดูแลทุกสุขของประชาชนอย่างต่อเนื่องแม้แต่โครงการจำนำข้าวที่เป็นที่ชื่นชอบของชาวนาทั่วประเทศนายกเขียนต่อว่าไม่ว่าการต่อสู้ทางการเมืองจะไปในทิศทางใดดิฉันมิได้นิ่งนอนใจต่อความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาจึงได้เร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งการให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการจ่ายเงินให้กับชาวนาโดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการจัดหาแหล่งเงินกู้ภายใต้ข้อจำกัดของกฎหมายพร้อมๆกับที่กระทรวงพาณิชย์อยู่ระหว่างการเปิดประมูลเพื่อเร่งระบายข้าวเพื่อนำเงินมาส่งมอบให้พี่น้องชาวนาตามที่มีภาระผูกพันรัฐบาลขอยืนยันว่ามีความเป็นห่วงพี่น้องชาวนาอย่างจริงใจมิได้นิ่งนอนใจต่อความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นดิฉันขอให้พี่น้องชาวนาโปรดเชื่อมั่นว่ารัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อแก้ปัญหาและเพื่อความสุขของพี่น้องชาวนาและความเป็นธรรมในสังคม
อันนี้คือคำยืนยันชี้แจงจากนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับก็ยืนยันในนโยบายจำนำข้าว แต่อ้างอิงว่าสถานการณ์ปัจจุบันเกิดปัญหาเพราะสถานการณ์ทางการเมือง ขณะที่กป.